ดีค่ะวันนี้นะคะเคจะทำปลากระพงลวกจิ้มนะคะ ก็มีปลากระพงนะคะปลากระพงสไลด์ค่ะ เอ่อน้ำลวกก็ต้องมีหอมตะไคร้ข่าใบมะกรูดพริกนะคะพริกชี้ฟ้าค่ะ ปลากระพงลวกจิ้มน้ำจิ้มเขียวซีฟู้ดนะคะ ทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำนะคะใส่เกลือลงไป เอ่อหนึ่งช้อนแกงน้ำตาลหนึ่งช้อนแกงนะคะ ตะไคร้หนึ่งต้นหอมหนึ่งหัวข่าหนึ่งหัว พริกชี้ฟ้าแดง สิบเม็ด ใบมะกรูดห้าใบค่ะใส่ลงไปเลย พอน้ำเดือดแล้วนะคะปลากระพงค่ะประมาณครึ่งกิโลค่ะลวกเลยค่ะ ใส่ตะแกรงนะคะแล้วก็ลงลวกเลยค่ะ นี่นะคะ ลวกนะคะพอน้ำเดือดขึ้นมาเนื้อปลาขาวแล้วก็ ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็ไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวนะคะ พริกเขียวค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดพริกเขียวนะคะก็มีพริกเขียวชี้ฟ้าเขียวยี่สิบเม็ด กระเทียมหนึ่งหัว รากผักชีสองราก แล้วก็ใบผักชีด้วยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อความหอมเกลือครึ่งช้อนกาแฟ น้ำตาลครึ่งช้อนกาแฟผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ มะนาวสองลูกน้ำปลาหนึ่งช้อนแกง แล้วก็น้ำกระเทียมดองหนึ่งช้อนแกงนะคะ แล้วก็ไปปั่นค่ะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกเขียวค่ะ ต่อจากนั้นนะคะจัดลงจานค่ะ กระเทียมเจียวค่ะโรยเลยค่ะ กระเทียมเจียวสีทอง เจียวเองนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ ปลากระพงลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกเขียวค่ะมาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ